ทำไมต้องกดหาห้อง
บรา เอาทำไมทุกคนนั่งลูกเหมือนกันหมดเลยอะ
เปลี่ยนมาด้วยกันสิ
เอ้าไอ้เฮียไม่แล้วมันกลายเป็นปิดหมดเลย
ผมไม่มีสิทธิ์ได้ตั้งคู่กันแน่นอน
ไม่กาลากินี
โมมึงมายกเลิกให้ เอายกเลิกไม่ได้
มือที่สี่
เอออ่ะไม่ใช่ ไม่ เออ อันใหม่ ไม่ใช่อันนี้
หาไม่เจอ
มึงเปลี่ยน
อันไหนอะ
เปลี่ยนสีเฉย นอกจากมีมือที่สามแล้วยังมีมือที่สี่อีก ไปเถอะ
ไอเพื่อน
บอกไปเลยว่ากู เอ เอฟ เค มั้ง
โอ้โห
ได้
เอฟเค
เฮ้ย
ถือปืน เปลี่ยนปืนหน่อยไหมฮะ คลาสสิกอะ เออ
เอาเรื่อง
เอาอะ
โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร ไอไอ
แล้วประเด็นคือทุกคนดู
ไอไอไอสัตว์ ไอ ทุกคนคาดหวังกับมึงมากเลยนะเมื่อกี้ โอ้ยโกดโกด เฮ้ย
เอไหมไอ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ทุกคน
เอาดิ
เอหมดเลยนะ
เอาเลยอยากเอาเลย
มึงกำลังจะตาย
มาหน่อยไหมหรือยังไงอะคะ
ฟุกห้าตัวมันไม่เยอะสับมึงเลยเว้ย ถ้าเกิดว่ามึงเก็บเอ็ดได้กูให้
มึงเลิกพูดก่อนดิเหี้ย
ให้มึงหยุดพูดก่อน
แม่พูดอยู่นั่นเลย คุยบ้านเลยพี่บ้านไม่ใครคุยด้วยไอ้สัตว์ เหี้ยกูไม่ได้โฟกัสเหี้ย
ใครคุยด้วย
มกไม่ถึงอ่ะ
กูยิงไม่โดนเลย
เข้าใจแล้วสองสามคนเลย
อุ้ย
กูมกไม่ถึงอ่ะแป๊บนึงนะ
ยังไงก็เป็นที่ skin เลย
สี่ตัวสำหรับมึงมันไม่เยอะเลยเว้ย
เอาไอ้เหี้ย ตายทำไม
แค่ตัวเดียวก็เกินพอ
เฮ้ยมึงดู skin โกชั้นต่ำด้วยดิ
ตัวอันนี้มันหนักไอ้โคตรแรงอ่ะไอ้ ตัวอันนี้มันหนักไอ้มือ
เอาอีดอก
ไป
ไอ้เหี้ย
โคตรแรงอ่ะ
ไอ้สัตว์ กู
หลังเกมปะเนี่ย
เลยอ่ะ
ไอ้สัตว์หมดกำลังใจเล่นเลย
อยู่นานมากเลยตรงเนี้ย
กูว่าหิว
โอ้ย
กูว่ามัน กูว่า กูว่าโอ๊ย เอามัน
ทำไมมันรอด
จะร้องอะไรเยอะแยะไอ้สัตว์
แค่นี้แหละ
Spike planted.
เอ้าเอ้าเพื่อนกูนี่หว่า
มือ
เพื่อนกูไอ้เหี้ยกูยิงคิว
มึงบายมึงบายกูแล้วมึงก็ยิงกู
คิวขอโทษ
โมกเลยโมกเลยโมกเลยโมกก็เลยหายเจ็บ
อยู่ด้วยไอ้ขอด้วย ให้กูบ้างดิ
ไอ้เหี้ยคนเหี้ย
กูเป็นไอ้ไอเลยไอ้เหี้ย
เบเกอรี่ แชมเบอร์อยู่นี่แชมเบอร์อยู่นี่มันอยู่รองนั่นแหละเออไปไปยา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 ย
มึงรอดได้ไงไซเฟอร์ ไซเฟอร์ไม่น่ารอดอ่ะไอ้เหี้ยเล็บตีนพอดี
นิ้วตีหายไปข้างหนึ่ง
ไม่เป็นไรนะเราเจ็บกว่าเธอ
โอ้ยเหี้ยก็ได้กลับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอมอีสั
เฮเว่น
เฮ้ย
หมอ หมอ มึงทำอะไร หมอ เป็นนี้ไม่ใช้ได้
อุ้ยไอ้เหี้ยเก้าหก
กูเหลือคนเดียว
นีออนเก้าหกนีออนเก้าหกมึงฆ่านีออนได้นะ
มึงช่วยยิงอีเมงกับคุณมันที
ถ้ามึงฆ่านีออนได้นะกูให้อายุปากเลย ไอ้เพื่อน
ฆ่าได้เพื่อน
มึงอะ
หลังเข้า เมื่อเดี๋ยวเพิ่ง
ใจมากู
มึงอยู่ไหน
โอ๊ยไอ้เหี้ย
มันเข้าไปแล้ว
ที่อะไรเหรอเจ็ดอะ
เจ็ดเข้าไปแล้ว
Face your fear.
Only I could see you hide. Don't worry.
Spike down mid.
ลิงก์ตัวนึง ที่มุมนั้นมันเห็นก่อนนะ
แน่ใจ
มัน
แน่ใจ แน่ใจ
ไอ้มุมนั้นมันเห็นก่อนจริง
เฮีย
พี่หลัง
<laughs>
ไอ้หีอยู่
จริงเหรอ
ไอ้เหวเอ้ยไอ้ไอ้มึงเดินผ่านไอ้มึงเดินผ่าน
Seconds left.
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้มึงมึงเดินผ่านไปไหน
ไอ้พี่เห็นแล้วเมื่อกี้
ไม่เห็น เอฟ เค ของกูคืออยู่บ้านมันตลอดมึง
เจ็ดไปไหนแล้ววะอยู่ที่เดิมวะ
ข้างบนนะ
โอ้รอดมาได้ไงเนี่ย
อะไรเลย
เมื่อกี้มึงหนีรอดแล้วเว้ยมึงหนีรอดแล้วเว้ยมึงวิ่งกลับไปทำพี่อะไร
ไม่รู้ไม่เห็นที่อะไรทั้งนั้น
แอมเข้าไปดิ
เอ้าทำไมกูวะ
เออเนี่ยเข้าไปแทนจบเกมชนะ
จริง
ดูดู something โบดู something
บาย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 บีบายหมีบายหมี
ไม่ ชอบบาย
มึงกดซีแล้วโยนลงพื้นอ่ะไอ้บัว
บายหมี
เอ้า
โอ๊ยกูไม่เล่นแล้วมึงน้อยกูไม่เล่นแล้ว
อยู่หนูเหม็นเหม็น
เอาไปเลย
เหม็นเหม็นมันอยู่เหม็นเหม็นฟังกูก้อนเหม็นเหม็น
ไม่เล่นแล้ว
ระเบิดแค่นั้นเองไอ้สัตว์
ไอ้บอลปาระเบิดใส่กู
มึงทำเสียงกับมึงตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือน damage มันห้าล้านไอ้สัตว์ตายห่าเลยเหี้ยแม่
แกกับกูอติบิมใส่มึงไง
ก็การติดบิมปะวะไอก็รอด
เหี้ยโง่มันวิ่งเข้าไปหาตีไอ้สัตว์
ข้างหลังมึงเกิดมาเลยทำเวลาพอดี
One enemy remaining.
กูว่ามันแฝงตัวเนี้ย
คิวเลยกูเหลือสองคิวเอาเอาดิเอาให้ตายดิ
กูกูหมดกองแล้วกูกูหมดกองแล้ว
ควาย
ไม่มาหรอ
ทำไมทำไมต้องกู
Revealing area.
Switching sides.
ไอ้ควาย
We are
เกิดอะไรขึ้นอ่ะมึง
ตายยี่สิบไอ้หน้าหีเหี้ยเลยว่าพวก
กูว่าเมื่อกี้กูควรได้สามคิวเพิ่มนะ
บายบายมา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่างน้อยตอนสุดท้ายกูก็คิวขึ้นมาแล้วอะไอ้เหี้ย
อาร์ว่าไงมึงรีบออกเลยคือ
เหี้ยชิบหาย
คิวหนาคิว
เด็ดไปบังใครกูไหม
เข้ามาไอ้ค่ะ เข้ามา
เข้ามาแล้ว
กูชอบอ่ะกลิ่นเหมือนอะไร ไมพีคำ